เปิดอายุ ยี่สิบสาม นางเอกจากทางช่อง เจ็ด hd Ep สอง คลิปนี้เราจะพาไปเปิดอายุของนางเอกจากทางช่อง เจ็ด hd อัปเดตเพิ่มเติมจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปนี้มีทั้งหมด ยี่สิบสาม คน ไม่ว่าจะเป็นนางเอกละครเย็น หรือนางเอกรองละครหลังข่าว คลิปนี้เรารวบรวมมาหมดแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยว่าแต่ละคนอายุเท่าไหร่ รวมไปถึงกับการอัปเดตผลงานของแต่ละคนด้วย ก็ไปเริ่มกันที่คนแรก ปิ่นชลินพร ปัจจุบันอายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น ก็ได้ขึ้นเป็นนางเอกในละครเย็นเรื่องธิดาวานนรแล้ว วินนี่ สิพัชรดา ปัจจุบันอายุ สิบแปด ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ เรื่องฟ้าหินดินทราย เบนซ์ชนกนันท์ ปัจจุบันอายุ สิบเก้า ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องเพลิงปริศนา แล้วก็ซิทคอมเรื่องเจาะเวลาหาผู้ใหญ่ เมเมธัญวี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี รออัปเดตผลงาน มินนี่พันธิลา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องสาวสองวิญญาณ เจนนี่ชยิสลา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เกาะรักกลหัวใจ แบมณสมน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ผลงานที่กำลังจะออกอากาศ ล่าท้าชน ผลงานที่กำลังถ่ายทำ ผู้ดีดงอีโดย แก้มยานิสา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสอง ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ กู้ภัยอาสารัก แล้วก็เรื่องเผาขน มะเหมี่ยวพรชดา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ ลางรักพรางใจ แล้วก็เรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ สกายมาเลีย ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสาม ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ ทานตะวันสีเพลิง กงน้ำผึ้ง และเรื่องหมอลำซัมเมอร์ ขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครหลังข่าว ใจบัวฮิดดิ้ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ แม่เบี้ย และคู่แค้นแสนรัก อ้อมอังคณา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผลงานที่กำลังจะออนแอร์ ล่าท้าชน ผลงานที่กำลังถ่ายทำ ฟ้าหินดินทราย และสาวสองวิญญาณ ชิงชิงคลิษฐา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องทานตะวันสีเพลิง และเจ้าสาวจำเลย จีน เชอตินนารา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ รักล้นแผง และละครเรื่องเพลิงปริศนา การเมนิสา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องทะเลลวง พีพีพัชยา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ บ้านไร่สายสมร ผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว เรื่องทะเลเดือด แจมมี่ปณิชดา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ผลงานที่ออนแอร์อยู่ เรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ ผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว เรื่องทางเสือผ่าน ฟิล์มฉัตรดาว ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผลงานที่ออนแอร์อยู่ เรื่องมรดกผีดก ผลงานที่กำลังถ่ายทำ วงเวียนหัวใจ เจด้าสรัญญา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องคู่แค้นแสนรัก จาด้าอินโตเล่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องตุ๊กตา และเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ เกตพสิตา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผลงานที่กำลังถ่ายทำ พริกกับเกลือ ปิ่นภัย แล้วก็เรื่องนางสาวส้มหล่น พลอยลันดภา ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ผลงานที่กำลังออนแอร์ เรื่องหนี้เกียรติยศ ผลงานที่กำลังถ่ายทำ วงเวียนหัวใจ เจ้าสาวจำเลย และหมอลำซัมเมอร์ แพรวเชอมาวี ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี ผลงานที่ออนแอร์อยู่ รหัสลิษยา ผลงานที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว กำนันหญิง ผลงานที่กำลังถ่ายทำ เรื่องสามีชั่วคืน คลิปนี้ก็คือการมาเปิดอายุนางเอกจากทางช่อง เจ็ด hd ทั้งหมด ยี่สิบสาม คน ใครชอบคนไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกให้เรารู้ได้นะคะ ส่วนคลิปนี้ถ้ามีความผิดพลาดตรงไหน ข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยด้วย เราพยายามหาข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดแล้วนะคะ เราก็ไม่ได้รู้ลึกอะไรขนาดนั้น ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ หวังว่าคลิปนี้ยอดวิวจะสูงเหมือนคลิปที่แล้วนะคะ